Kirine กำลังไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอา Kirine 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 พยายามอยู่แป๊บหนึ่งนะ ไม่เป็นไร Kirine จะอยู่ยันคนสุดท้าย Kirine จะอยู่ยันคนสุดท้าย
A few moments later.
เราดูทีมงานต่อยกันนะคะ <laughs> คุณม็อกกี้กับคุณโกเอ็นเซล Kirine จะอยู่เป็นคนสุดท้าย ว้าว โอ๊ยอย่า
ไม่ได้เลยครับ
จริงเหรอคะ
เจ๊งหมดเลย
ไม่นะ
เดี๋ยว รอจบแล้วเดี๋ยวถ้าเล่นต่อก็ reset ครับ
ได้ค่ะเนี่ย ยัง Kirine ยังสู้ชีวิตอยู่ใช่ไหม Kirine ตายยังวะยัง Kirine กลับมา Kirine กลับมาเดี๋ยว ไปจับกล้องวงจรปิดทำไมคะ
ทำไมมันแยกคู่กันแบบนี้วะเนี่ย
ไม่มันจะลอยแล้วคุณเฟิร์สเราต้องจับโอเค
ไม่ลอย
เย้ เย้อย่างโหดเหี้ยมป่าเถื่อนไปเลย ไปเลยสเตย์ ฉันเลือกเธอเอ้าไม่
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Kirine จะอยู่เป็นคนสุดท้าย จะอยู่เป็นคนสุดท้ายของเธอ แหลมแหลม ใครนิโรธนิโรธเอ้ยเดี๋ยว Kirine เมา